สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับมื้อนี้มี สี่สิบ แรงมาฝากครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกห้าครับผม นี่ พันห้าร้อยแปดสิบสอง ชั่วโมงนะครับคันนี้รถปีหกห้าครับปีใหม่ๆเลยราคาเริ่มต้นแค่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทพร้อมอุปกรณ์ชุดเบมี่ดันดิน่ากับผานหลังตัวหนึ่งนะครับผานหลังอยากได้เป็นผานสี่พันห้าพันหกเลือกได้เลยนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับแล้วก็ดาวนะครับดาวเริ่มต้นถึกๆเลยครับผู้ใดอยากได้ปีใหม่ๆดาวถึกๆต้องคันนี้เลยครับดาวเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่น บาทครับรับรถได้เลยครับจะส่งให้ฟรีปรับสภาพให้ใหม่เก็บรายละเอียดใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวเก็บสีใหม่ครับผมจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับหางวดนะครับสำหรับคันนี้ผ่อนหกปีนะครับรายปีมีงวดย่อยงวดย่อยเดือนละ สองพัน ครับเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ดเดือนละ สองพัน บาทเดือนที่สองครับจ่ายงวดใหญ่อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับจะผ่อนแบบนี้หกปีเลยนะครับเด้อหรือว่าผู้ใดอยากผ่อนแบบรายเดือนนะครับก็มีนะครับเด้อผ่อนรายเดือนก็เดือนละ แปดพันสิบสอง บาทนะครับเจ็ดสิบสองงวดครับผ่อนหกปีนะครับอ่าผู้ใดอยากซื้อสดนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนี้ต่อรองกันได้นะครับโทรมาต่อรองราคากันได้เลยถ้าซื้อสดนะครับสภาพดีๆครับว่าท่านนี้มีซ่อมครับเบิ่งได้เลยครับบ่มีซ่อมบ่มีเปลี่ยนบ่มีหัวซึมแกะยังทั้งนั้นเลยนะครับแม้แต่เบาะก็ยังบ่ขาดนะครับแค่นี้รถปีใหม่ๆเลยครับปีหกห้าครับผมดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทครับรับรถได้เลยครับงวดใหญ่ สองพัน งวดใหญ่ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับหรือว่าเป็นรายเดือนก็มีนะครับ แปดพัน บาทนะครับยางหน้ายางหลังจะบ่ได้เปลี่ยนให้นะครับเด้อเพราะว่าผมต้องการให้ดาวถือถ้าผมเปลี่ยนยางผมก็ให้ดาวถือบ่ได้เลยนะครับเพราะว่ายางก็หลายบาทอยู่นะครับตัวนี้รับรถจ่าย หนึ่งหมื่น บาทยางหน้ายางหลังเดิมๆครับเพราะว่าดอกยางยังหลายครับดอกยางยังหลายอยู่ข้างหลังก็ยังเต็มอยู่ครับใส่ได้อีกโดนครับใส่ได้อีกโดนใสๆครับใสๆอันนี้ใส่งานได้อีกว่าเรื่องเครื่องนี่แรงครับคันนี้แห้งครับนะครับรอบนี้เกิน สามพัน นะครับ <laughs> บ่ฮู้ว่าเขาแต่งเครื่องมาบ่นะครับจะเป็นแห้งครับผมสตาร์ทเบิ่งแล้วนะครับรถนี้แรงขนาดว่าเรื่องแห้งนี่สุดยอดเลยนะครับบอกคันรถไถเห็นมากเรื่องแห้งนะครับมันต้องใส่งานใส่แห้งอยู่แล้วครับรถไถเดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ่งนะครับอ่าเอาแค่นี้พอครับเดี๋ยวแรงเกินไปอันนี้เหยียบประมาณสุดนะครับนี่รอบเกิน สามพัน แล้ว control เร็วปกติครับ อ่าชุด control ปกติเครื่องแรงบอกกันเลย กระจกว่ามีเปลี่ยนให้ไหมครับผมมองได้แตกหลวมหัวซึมเก็บให้ใหม่เบิดครับผมนะครับคันนี้รับประกันเครื่องอยู่ที่ เก้า เดือนหรือ ห้าร้อย ชั่วโมงครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ครับ กับคันนี้เลย แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี ปี หกห้า เลยนะครับผมพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นครับชุดใบมีดกับผานหลังนะครับ นี่บรรยากาศดีๆครับ ผู้ใดอยากได้รุ่นไหนนะครับ สอบถามเข้ามาเลย มีทุกรุ่นนะครับ อยากได้น้อยอยากได้ใหญ่อยากได้ถูกอยากได้สภาพดีนะครับ มีเบิร์ดนะครับ เป็น สามสิบสอง แรงมีใหม่กับมี สี่สิบ นี่หลายครับ อ่า ปีใหม่ๆก็หลายอยู่เด้อครับเด้อแต่ว่าผมก็จะถ่ายแค่คันนี้ก่อนเพราะว่าคันนี้ดาวต่ำแล้วก็ปีก็ใหม่นะครับ นอกนั้นผู้ใดอยากได้สภาพใดหรือราคาใดนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม หรือว่า add ไลน์มาก็ได้เด้อครับผมอ่าผู้ใดฟังบ่ทันก็ย้อนกลับไปฟังนะครับ เพราะว่าผมจะเว้าเร็วจักหน่อยนะครับเนาะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ครับ เจอกันที่คูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ อยากเข้ามาชมอยู่ร้านก็ได้ หรือว่าจะซื้อผ่านทางออนไลน์ครับทางไลน์ทางอ่า เฟซบุ๊กได้เบิดนะครับผมนะครับฝากติดตามช่อง YouTube นะครับอ่าเซลล์แมนอมตะขี้เมา chanal นะครับผมฝากกดติดตามด้วยครับผู้ใดที่เข้ามาชมแล้วถูกใจอยากได้อ่าข่าวสารใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามไว้กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับเด้อเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับรถที่เข้ามาใหม่นะครับเด้อครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ